สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าแบต Yonex รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นรุ่น Cascade Accel นะฮะตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะครับเป็น JP นะฮะ ตัวนี้เอาไซส์เล็กมารีวิวให้ดูเลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ไซส์ 22 เซนนะครับจนถึง 29 เซนนะครับก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำไซส์เล็กเล็กอยู่แล้วนะครับไปถึง 29 นะเพราะว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เท้าจะไม่ใหญ่มากนะครับส่วนน้อยเลยนะฮะจะเกิน 29 นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น JP นะครับก็เขาก็จะตัดเย็บตามประเทศเขานะครับตัว Accel เนี่ยก็จะมีทั้งหน้ากว้างหน้า slim ตัวหุ้มข้อก็เป็นตัวนี้นะแล้วก็จะมีหน้า กว้างปกติ 3E นะครับตัวนี้เป็น หุ้มข้อนะครับตัวนี้จะเป็นรองเท้าที่สไตล์ all round นะครับ กึ่งๆไปทาง speed นะครับตัวรองเท้าก็เลยมีความเบามากนะฮะเบาจริงๆนะครับมาดูพื้นนะฮะพื้นเป็น ลาย ใบมีดนะครับเป็นเหมือนกับ ดาวกระจายนะฮะแล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับช่วยรองรับอุ้งเท้าแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยนะฮะตัวนี้ก็ใส่มาให้นะถึงจะเป็นตัวเป็นรองท็อปนะครับนะฮะนี่ตัวนี้แต่ Yonex ให้มานะครับสีขาวนี่ก็เป็นโฟมนะฮะ ตัวเขี้ยวเนี่ยที่สูงขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะมันกันพลิกด้านข้างได้นะครับตัว Yonex ตัวนี้ก็ให้มาถึงจะเป็นตัวรองท็อปก็ตามนะแต่ว่าระบบความปลอดภัยก็ให้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ นะฮะ ส่วนรองเท้ามีโลโก้ Yonex นะครับแล้วก็ตัวรองเท้านะครับส่วนใหญ่จะเป็นไนลอนนะครับแล้วก็ถักด้ายเข้าไปนะครับ จะคล้ายๆ feel รองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่งก็จะเน้นเบาก็คือเป็นไนลอนแล้วก็ถักด้ายเข้าไปเนี่ยทั้งรองเท้าเลยนะครับแล้วก็จะมียาง PU นะครับที่ขึ้นโครงรองเท้าขึ้นมานะครับนี่ นะฮะ heel cup ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับนี่ ตัวยาง PU เนี่ยตรงนี้นะครับก็ ยาวมาถึงตรงนิ้วก้อยเลยนะบางคนเนี่ยใส่รองเท้าแบตแล้วชอบนิ้วทะลุนะครับบางทีตัวทางตรงนิ้วก้อยเนี่ย บางคนเนี่ยใส่รองเท้าไม่เหมาะกับหน้าเท้านะครับบางคนหน้าเท้ากว้างแล้วไปใส่หน้าเท้าแคบอย่างเงี้ยนะฮะก็ โอกาสนิ้วทะลุก็จะเยอะนะครับแต่ว่าบางคนก็นิ้วทะลุเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ก็ทำกันมาให้นะฮะ นี่เลย ยางที่ใช้ลากเท้านะครับจะคล้ายๆกับตัว เอลัสนะครับเพราะมันมีความเบานะครับตัวเอลัสเนี่ยนะครับตัวยางเนี่ยก็จะเบาน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบานะต้องทนด้วยนะเพราะว่า ใครตีแบตก็รู้อยู่นะครับตรงนี้ใช้ลากเท้าค่อนข้าง ต้องทนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ข้างเท้าด้านในก็จะมีไนลอนนะครับแล้วก็มี หนัง PU นะครับ รอบรองเท้านะฮะ นี่เลยนะครับ insole ก็เป็น insole กันลื่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวท็อปที่เป็น ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคลื่นๆนะครับนี่ นะฮะ ตัวลายสีม่วงนะครับหุ้มข้อมันจะสูงกว่าพวกไม่หุ้มข้อประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าก็จะเอาตัวที่ไม่หุ้มข้อมารีวิวให้ดูนะครับ นี่เลยนะตัวนี้เป็น JP นะครับ นี่ Excel JP นะครับ ตัวกลางๆของ Yonex เนี่ยไม่ค่อยทำหุ้มข้อนะเพิ่งมาทำตัว Excel เนี่ยนะครับ นะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นของ JP ด้วยนะครับก็นานๆที Yonex เขาจะทำเป็นหุ้มข้อตัวกลางๆนะที่เป็นหุ้มข้อนะครับ นี่เลยนะฮะ ออลาวเน้นคล่องตัวนะครับออลาวไปทางน้ำหนักเบานะครับตัวนี้นะฮะ รุ่น Excel เนี่ยก็ถือว่ามีให้เลือกแบบครบจริงๆนะฮะมีทั้งอย่างที่บอกครับหน้าสลิมสำหรับคนหน้าเท้าเรียวหรือสาวๆนะครับหรือผู้ชายที่หน้าเท้าสลิมนะครับหน้ากว้างหุ้มข้อหน้าปกตินี่มีหมดนะครับตัวนี้เป็นไซส์ 23.5 ที่เอามารีวิวให้ดูเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกครับชอบทำไซส์เล็กๆนะฮะไซส์ใหญ่ก็มีนะใน 25 นะครับแต่ว่าเอาไซส์เล็กมารีวิวให้เพราะว่าอย่างที่บอกครับสาวๆชอบถามกันเข้ามานะว่าไซส์เล็กมีไหมนะครับ ญี่ปุ่นเขาทำตั้งแต่ไซส์ 22 นะครับนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่หารองเท้ากลางๆนะครับก็เน้นไปทางสาย speed หน่อยนะครับ นะฮะก็ จะน้ำหนักเบานะครับกลางๆนะฮะ ตัวนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับก็ทัก inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับสวัสดีครับ